ถ้ามึงคิดว่าหาคนงานได้ง่ายขนาดเนี้ยอ่า มึงหาคนงานไปทางโคราชบ้างนะ อืม เพราะทางโคราชมีคนทำงานเกษตรกัน นะ หาคนงานให้ด้วย อืม เขาจะได้ สบายใจ อืม แล้วช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวพอดีเลยที่เขาหักข้าวโพดอาหารสัตว์ นะ อืม ยังไงก็พวกมึงก็ไปช่วยเขาด้วยล่ะ อ่า ไปดูก่อน ไปดูให้ทั่วที่เขาทำงานเกษตร หรือทำงานก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย โรงงานโรงอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีแรงงานกัมพูชาทำให้ จะหาคนงานมาที่ไหนที่ขยันทำงานเก่งๆนะ
ไทยเขาไม่เอาหมาแล้วอ่ะ นะ เฮง โอ้โหย บอกว่าไทยเนี่ยถ้าขาดแรงงานเขมรนี่ ชาวเกษตรกรไทยเขาจะเดือดร้อนว่างั้น โอ้โหย อยากมีปลาสักห้าโหจัง จะได้โยนให้ไอ้เฮงนี่เอาไปต้มกินบ้างนะไอ้เฮงมันบอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยฝั่งโคราชน่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว มีคนงานเก็บข้าวโพดกันหรือยัง แหม เพิ่งจะตื่นเนาะ ไทยอ่ะ เขาไม่ใช้คนงานเก็บข้าวโพดแล้วเฮง นี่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 มาดูมาดูเฮงนี่นะเปิดหูเปิดตาดูบ้าง ประเทศไทยอ่ะเขาใช้รถกันเก็บข้าวโพด เขาไม่ได้ใช้แรงงานเขมรเนาะ เขาไม่ได้ใช้ หมาเขมรเก็บนะเฮงนะอย่าเข้าใจผิดนะ เนี่ยเขามาบอกว่า ประเทศไทยอ่ะ อย่าเก่งแต่เฮาอย่าดีแต่พูด ตอนนี้ ไทยอ่ะต้องง้อเขมรเพราะว่า แรงงานไทย ไม่มีใครอยากทำงานเก็บข้าวโพด คนลาวก็ไม่อยากทำพม่าก็ไม่อยากทำแม่ สำคัญตัวเองมากเลยนะ <laughs> เขาบอกว่า ไทยเนี่ย ถ้าขาดแรงงานเขมรนะครับจะไม่มีคนทำงานพวกการเกษตรอะไรต่างๆนานาบอกว่าไทยเนี่ยจะเดือดร้อนโหย เขาคงไม่รู้ว่าเกษตรกรของไทยเนี่ย บางอย่างเนี่ยเขาไม่ใช้คนงานกันแล้วนะ เขาใช้เครื่องจักรนะครับการเก็บเกี่ยว ที่ทันสมัยเนี่ยเขายังเห็นแต่เขมร ที่ใช้แต่แรงงานคน ใช้แต่คนทำ เขาไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยอ่ะเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเฮงเอ้ย เนี่ย ไปบอกเสด็จพ่อของเฮงด้วยนะ อย่าจมปักแต่กับสิ่งเดิมๆ เนี่ย ประเทศไทยอ่ะเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว ส่วนเหม็นนะ ยังใช้หมาเก็บข้าวโพดอยู่เลย เนี่ย ประเทศไทยนะครับ เกษตรกรของไทยนะ เก็บข้าวโพดนะครับ เก็บอะไรต่างๆนานาเนี่ย เขาแทบจะนำเครื่องยนต์เนี่ย มาทดแทนแรงงานคนแล้วนะ เขาบอกว่าเกษตรกรทางโคราชน่ะ เดือดร้อนหนักมาก เพราะไม่มีแรงงานเขมรนะ คนไทยก็ช่วยหาแรงงานมาทดแทนด้วยนะ อ้าว น้อยน้ำตั้งใจเนาะ อะไรอ่ะ นึกว่าเขมรสำคัญกับไทยขนาดนั้นเลยหรอ ลองนึกให้ดีๆนะ ก็เปรียบเสมือนร้านอาหารน่ะ ถ้าเราออกนะครับ เขาก็หาคนอื่นมาทดแทนได้นะ เขาขาดเรา แต่เขาก็มีคนอื่นนะ ทุกอาชีพอ่ะ เขามีแรงงานทดแทน อย่างทุกวันนี้เขมรออกไป ลาว พม่า เวียดนาม เนี่ย เขาก็เข้ามาทดแทนนะ คนไทยเขาไม่ง้อคนเขมรนะ คนเขมรน่ะ แหกปากโวยวายเองนะ ขอร้องอ้อนวอนไทยนะ บางคนนี่บอกว่า จะเอาอะไรกินนะ ถ้ากลับบ้านไป จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าวซื้อปลากินนะ ส่วนเสด็จพ่อของเองอ่ะ ไม่เคยสนใจใยดีประชาชนชาวเขมรเลยนะ เนี่ย อยู่ประเทศไทยมาตั้ง ยี่สิบห้า ปีอ่ะ ผมถามหน่อย ไม่มีอะไรดีๆ ซึมซับเข้าสมองของเฮงเลยเหรอ ฮะ เนี่ย กลับไปบ้านนะ ตังจะซื้อกรรไกรโกนโหนด มีดโกนโหนดน่ะ แทบจะไม่มีนะครับ นะ ทำงานอยู่ที่ไทยนี่ รายได้ดีดี ตอนนี้นะ พม่าลาวนี่ เขาได้ตังค์ได้เงินฝากให้พ่อแม่เป็นกอบเป็นกำนะ ไม่มีใครเขา เหมือนคนเขมรนะ ที่แห่กันกลับไปกินแกบ กินหญ้าที่บ้านนะ คนพม่าคนลาว เขากินอาหารไทยอร่อยอร่อย หมูกระทะอร่อยกันเชียวเลยนะเฮงนะ เขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนคนเขมรนะเฮง แหม ออกมาพูดสำคัญบอกว่าคนไทยต้องง้อคนเขมร คนไทยเนี่ยจะย่ำแย่ เพราะไม่มีแรงงานประเทศไหนนะครับ ขยันเหมือนคนเขมร ช่างกล้าพูดเฉลือเกินนะ ผมนี่อยากโยนปลาสักห้าโหให้ไอเฮงมันกินนะ คนเขมรนี่เขาไม่ค่อยมีเซลล์สมองกันนะ เหมือนกับผู้นำเขมรเลยอะครับนะ โหย ไม่น่าเลยครับ ถึงบอกว่าเขมรนี่จะพัฒนาแซงประเทศไทยนะ โอ้ย ประเทศตัวเองอะยังขอทานกินอยู่เลย มีสิทธิ์อะไรบอกไทยต้องง้อแรงงานเขมรนะ คนไทยอ่ะเขาบอกอยู่ว่าเขาไม่เอาแรงงานเขมรแล้ว ส่วนคนเขมรนะยังดิ้นนะ ยังบอกว่าตัวเองสำคัญสำหรับงานที่ไทย โอ้ย เพิ่งตื่นเหรอครับ เขาไม่เอาทาสเขมรแล้วนะ เขาก็บอกอยู่ว่าคนเขมรน่ะออกไปจากแผ่นดินไทยให้หมด คนไทยเขาไม่ให้ค่า เขาไม่ต้อนรับ เขาไม่สนใจนะ ทำไมอ่ะ อิจฉาคนลาวเหรอ อิจฉาพม่าเหรอ ที่ออกมาดิ้นกันทุกวันนี้ เพราะว่าไทยนะ เขาไม่ให้ค่าคนเขมรนะครับ แรงงานลาว แรงงานพม่าในทุกวันนี้ เขาทำการทำงานกันสะดวกสบาย โอ้ย ไม่ต้องมีคนเขมรนะ เขาก็อยู่กันได้นะ ไทยทุกวันนี้ เขาเนี่ยแผ่นดินสูงขึ้นเยอะเลยนะ ที่ไม่มีแรงงานเขมรนี่ มาคอยขอทงขอทานสร้างภาพลักษณ์ให้เสียหายให้กับประเทศเขาเนี่ยนะ ไอเฮงนะอยู่ประเทศไทยมาตั้ง ยี่สิบห้า ปี แต่ความรู้ความสามารถที่ทำงานที่ไทยอ่ะไม่เคยเอาเข้าสมองเลยนะ กลับไปเขมรนะ ผีเขมรเข้าสิงออกมาสาปแช่งไทยนะครับ สุดท้ายนะครับทุกวันนี้ข้าวจะกินดีๆก็ยังไม่มีเลยนะครับนะ เงินเติมเน็ตน่ะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ออกมาด่านี่เพื่ออะไรนะครับ เรียกร้องความสนใจ